สุภาพบุรุษหุ่นหมีผู้เป็นที่รักของแฟนบอลเคยเป็นผู้รักษาประตูที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกร่างใหญ่แต่ความว่องไวยอดเยี่ยมเต็มเปี่ยมด้วยความเป็นผู้นำใช้ได้ดีทั้งเท้าและมือเติมขึ้นมาทำประตูทำแอสซิสต์ก็ยังได้นี่คือประตูคู่บารมีของเจอร์เก้น คล็อปป์การเติมเต็มที่พาลิเวอร์พูลขึ้นไปสัมผัสแชมป์ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของคล็อปป์พ่อหมีอลิสซง เบ็คเกอร์การมีผู้รักษาประตูอย่างอลิสซงระวังหลังให้ถือเป็นเรื่องที่ทุกทีมต้องการความสามารถของเขาคือสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งกับทีมรูปร่างใหญ่โตถึง 193 เซนติเมตรแต่กลับคล่องแคล่วปฏิกิริยารวดเร็วอย่างเหลือเชื่อการออกบอลที่ยอดเยี่ยมอ่านเกมดีเลิศออกมาตัดบอลนอกกรอบใช้เท้าได้ดีช่วยแนวรับคลายเพชรได้แถมยังมีเซฟปาฏิหาริย์ช่วยทีมได้อยู่เป็นประจำเขาเซ็นสัญญาย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี 2018 จวบจนทุกวันนี้เขาก็ยังคงเป็นที่พึ่งให้กับทีมตั้งแต่เจอร์เก้น คล็อปป์เข้ามาคุมลิเวอร์พูลเขาก็พยายามก่อโครงร่างสร้างทีมมาอยู่ตลอดจนหงแดงกลายเป็นทีมที่น่ากลัวและลุ้นแชมป์ได้เรื่อยๆค่อยๆเติมทีละตำแหน่งค่อยๆปรับค่อยๆจูนจากเดิมเป็นทีมรุกดุแต่หลังรั่วก็ค่อยๆแก้ไขตอนนั้นทีมไปคว้าตัวเวอร์จิลฟันไดขันเกมรับให้แน่นจนกระทั่งฤดูกาล 2017-2018 ทีมเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลเจอกับเรอัลมาดริดและแพ้ยับเยิน 3-1 คนที่ถูกจับตามองมากที่สุดในหมู่แฟนบอลวันนั้นคือผู้รักษาประตูลอริสคาริอุสที่เล่นได้แบบเฟ้อฟ้าจนนำไปสู่ความพ่ายแพ้คาริอุสเคยถูกคาดหวังในฐานะผู้รักษาประตูที่มีแววดีครับแต่เมื่อก่อความผิดพลาดง่ายๆทำให้คล็อปป์มองว่าเขาคงไม่ดีพอก็ต้องไปหาคนใหม่สุดท้ายก็เซ็นอลิสซง เบ็คเกอร์มาจากโรม่าลิเวอร์พูลยอมทุบกระปุกจ่ายค่าตัว 72.5 ล้านยูโรซึ่งถือว่าแพงมากครับเพราะนี่เป็นสถิติสูงสุดของนักเตะตำแหน่งนายทวารก่อนจะมาโดนเกป้าทำลายสถิติได้ในภายหลังเขามาพร้อมกับความกดดันมหาศาลเพราะย้ายมาเล่นให้กับทีมใหญ่ขึ้นแถมยังเป็นที่คาดหวังของแฟนบอลว่านี่จะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายย้อนกลับไปใน story ของอลิซงเขาเกิดในครอบครัวของผู้รักษาประตูครับปู่ของเขาเล่นให้กับทีมระดับสมัครเล่นพ่อก็เฝ้าเสาให้กับทีมที่ทำงานส่วนแม่ก็เล่นเป็นผู้รักษาประตูในกีฬาแฮนด์บอลพี่ชายก็เล่นตำแหน่งประตูในระดับอาชีพและเป็นไอดอลของอลิซง เบ็คเกอร์เองด้วยเรียกได้ว่าการสวมถุงมือยืนอยู่ระหว่างเสานั้นมันเป็นสิ่งที่อยู่ในสายเลือดทีเดียวเขาเกิดที่โนโวฮัมบูโกในริโอแกนเดโดซูลเมืองทางตอนใต้ของบราซิลครอบครัวเขาเป็นชนชั้นกลางมีเชื้อสายเยอรมันโดยการที่เด็กที่นั่นเล่นฟุตบอลและครอบครัวก็มีคนเล่นทำให้อาริซงสนใจในการเล่นฟุตบอลด้วยเขาดูพี่ชายซ้อมการเล่นผู้รักษาประตูมาตั้งแต่เด็กพออายุได้10 ขวบก็ตามพี่ชายเข้าอะคาเดมี่ของอินเตอร์นาซิอองนาลการเป็นประตูในช่วงดาวรุ่งมักจะเป็นช่วงที่ยากเพราะยังไงซะนี่ก็เป็นตำแหน่งที่ต้องอาศัยประสบการณ์เยอะกว่าอาริซงจะได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของอินเตอร์ก็อายุปาเข้าไป20 ปีแล้วช่วงนั้นเป็นปี 2013 ครับพี่ชายของอาริซงนั่นคือมูเรียลเบเกอร์เป็นประตูมือหนึ่งของอินเตอร์อาริซงเนี่ยที่เล่นในทีมสำรองอยู่แล้วก็ถูกดันขึ้นมาเป็นมือ2ตอนนั้นมีช่วงสั้นๆที่พี่ชายของเขาได้รับบาดเจ็บทำให้อาริซงได้เดบิวต์ในระดับอาชีพสักทีฤดูกาลนั้นเขาได้ลงสนาม 9 นัดในทุกรายการเขาเป็นผู้เล่นที่มีแววเลยทีเดียวแต่ในฤดูกาลถัดมามันกลับยากขึ้นเพราะทีมดึงตัวดีด้า ตำนานทีมชาติบราซิลมาร่วมทีม คราวนี้ครับไม่ใช่แค่อาริซงที่ไม่ใช่มือหนึ่งแต่พี่ชายเขาก็หลุดจากตัวจริงด้วย ปีนั้นดีด้าลงเฝ้าเสาไปถึง 41 นัดในทุกรายการ อย่างไรก็ตามครับในความมืดย่อมมีทางสว่าง เพราะอาริซงยังคงได้โอกาสลงสนามในฐานะมือ 2 บ้างที่ 14 นัดในทุกรายการ และในฤดูกาล 2015 อาริซงที่ฉายแววมาแล้วก็ขึ้นเป็นมือหนึ่งอย่างถาวร เขาเฝ้าเสาให้กับทีมไป 57 นัดในทุกรายการ ทีมจบอันดับที่ 5 ในลีก เข้าสู่ปี 2016 เขายังคงเป็นมือหนึ่งต่อเนื่องครับ แต่ในช่วงนั้นก็เริ่มมีทีมจากยุโรปให้ความสนใจแล้วแหละ เขาเล่นไปแค่ครึ่งฤดูกาล ก็มีโรม่าติดต่อเข้ามาขอซื้อตัว อาริซงย้ายไปเล่นในซีรีอาในช่วงซัมเมอร์ฤดูกาล 2016-2017 ค่าตัวของเขาในเวลานั้นคือ 7.5 ล้านยูโร แต่ตอนนั้นเนี่ยโรม่ามีไวเชคเซตนี่เป็นมือหนึ่งอยู่แล้วครับ อาริซงก็ยังเบียดไม่ได้ แต่เขาก็ได้ลงเล่นในเกมบอลถ้วยทั้งหมด เขาเฝ้าเสาไปทั้งสิ้น 15 นัด ในฤดูกาลแรกในยุโรป ฤดูกาล 2017-2018 เมื่ออาริซงดีพอแล้ว โรม่าก็ปล่อยเชสนี่ที่ยืมอาร์เซนอลมาคืนต้นสังกัดไป แล้วใช้อาริซงในฐานะมือหนึ่งของทีมแทน เขาลงสนามให้โรม่าถึง 49 นัดในทุกรายการครับ และทำผลงานได้ยอดเยี่ยม เขาเก็บได้ 22 คลีนชีทในทุกรายการ แถมยังไม่เสียประตูเกมเหย้าในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยถึงรอบรองชนะเลิศ ซึ่งในรอบรองชนะเลิศนี่เองแหละครับที่โรม่าเนี่ยเข้าไปพบกับลิเวอร์พูลแม้ว่าจะโดนลิเวอร์พูลยิงไปกลับถึง 7 ประตู แต่ก็น่าจะสร้างความประทับใจให้กับเจอร์เก้นคล็อปได้ไม่น้อย เพราะเขามีปฏิกิริยาที่ยอดเยี่ยม การยืนตำแหน่งที่ดี แถมยังเล่นด้วยเท้าได้ดีอีก จบฤดูกาลเขาไปลุยฟุตบอลโลกปี 2018 กับทีมชาติบราซิล และทำผลงานได้ดีอีกด้วย หลังจบแชมเปี้ยนลีกนัดชิงลิเวอร์พูลจำเป็นต้องหาประตูคนใหม่ครับทำให้อาริซงกลายเป็นเป้าหมาย แม้หลายทีมจะให้ความสนใจ แต่ราคาที่โรม่าตั้งไว้นั้นค่อนข้างสูง แต่กลายเป็นว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยอมจ่ายในราคาที่เป็นสถิติโลกในตอนนั้น อาริซงจึงได้ย้ายมาเฝ้าเสาในถิ่นแอนฟิลด์พร้อมกับใส่เบอร์ 13 การมาของอาริซงครับได้สร้างอิมแพคให้กับลิเวอร์พูลได้อย่างแท้จริง เขาเล่นในอังกฤษแบบไม่ต้องปรับตัว เกมแรกที่เจอกับเวสต์แฮมก็ไม่เสียประตูฤดูกาลนั้นในลีกลิเวอร์พูลเสียแค่ 22 ประตูเท่านั้น แถมแพ้เพียงแค่นัดเดียว เก็บได้ถึง 97 คะแนน แต่ก็ไม่ได้แชมป์แพ้ให้กับ manchester city ไปเพียงแค่นัดเดียว แม้ว่าสุดท้ายเขาจะเก็บได้ถึง 21 คลีนชีทคว้าถุงมือทองคำไปครองก็ตามครับ แต่ในแชมเปี้ยนลีกอาริซงเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายอย่างแท้จริงลิเวอร์พูลเข้าไปเล่นในชิงชนะเลิศได้เป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน คราวนี้ครับคู่ชิงเป็นสเปอร์ที่คุมทีมโดยมาริซิโอ โปเชติโนฤดูกาลนั้นในลีกลิเวอร์พูลชนะทั้งไปและกลับ แล้วผลก็ออกมาหน้าเดิมครับลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ไปได้จากการชนะ 2-0 วันนั้นครับงานของอาริซงไม่ได้หนักเท่าไหร่ แต่ไฮไลท์รายการนี้ของเขาคือการเล่นเกมสุดท้ายของรอบแรก เป็นเกมในแอนฟิลด์ครับกับนาโปลีที่ลิเวอร์พูลต้องชนะให้ได้ อาริซงช่วยทีมเซฟประตูได้หลายครั้ง จนทีมเก็บ 3 แต้ม เข้ารอบไปในอันดับที่ 2 ของกลุ่มอย่างฉิวเฉียดคล็อปถึงกับยอมรับว่าหากไม่ได้อาริซงช่วยเซฟลิเวอร์พูลคงตกรอบไปเล่นยูโรปาลีกและคงไม่ได้แชมป์ฤดูกาลถัดมาครับ 2019-2020 เป็นช่วงที่โควิดเข้ามารบกวน การแข่งขันฟุตบอลถูกจำกัดให้แข่งกันในสนามเปล่าๆไม่มีคนดู แต่ซีซั่นนี้ก็เป็นซีซั่นที่อลิซงเอาเสื้อหมายเลข1มาใส่ ผลงานของเขายังคงยอดเยี่ยม ช่วยชีวิตทีมด้วยการเซฟประตูได้หลายนัดแต่ก็โชคร้ายครับที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนถึง 2 รอบ เขาได้เล่นแค่ 37 นัดในทุกรายการเท่านั้น แต่แม้จะเป็นแบบนั้นการลงสนาม 29 นัดในลีกของเขาก็มีส่วนสำคัญอย่างมาก เพราะฤดูกาลนั้นลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ premier league ได้สำเร็จ เป็นแชมป์ลีกสูงสุดที่แฟนบอลรอคอยมานาน มันยิ่งทำให้เขาเป็นที่รักของแฟนบอลมากขึ้นเรื่อยๆ หนึ่งในไฮไลท์อาชีพค้าแข้งของอลิซงครับเกิดขึ้นในฤดูกาล 2020-2021 เกม premier league นัดที่ 36 โค้งสุดท้ายของฤดูกาลแล้วลิเวอร์พูลต้องบุกไปเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียน เกมนี้ครับบังคับชนะหากยังหวังจะทำอันดับติด top four จบครึ่งแรกเสมอกัน 1-1 แล้วเกมก็ตัน จนเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ จนทีมมาได้เตะมุมอลิซงจำเป็นต้องขึ้นมาลุ้นประตูด้วยครับ ทีมจำเป็นต้องเดิมพันขนาดนั้นกับชัยชนะนัดนี้ และอาริซงก็กลายเป็นคู่โหม่งประตูชัยให้กับทีมทำให้ลิเวอร์พูลจบฤดูกาลด้วยการคว้า top four ได้สำเร็จ นี่คือผู้รักษาประตูที่สร้างปาฏิหาริย์ให้กับแฟนบอลโดยแท้ อาริซงเป็นคนตัวใหญ่ไม่ใช่แค่สูงครับ แต่ทรงหนาด้วย มันดูเป็นผู้ชายที่หุ่นดูเป็นหมีเหลือเกิน ยิ่งไว้หนวดไว้เครายิ่งเหมือนหมีเข้าไปใหญ่ฉายาพ่อหมีเลยมีขึ้นมาด้วยสาเหตุนี้ครับแน่นอนแหละมันเป็นฉายาที่มีแค่แฟนบอลไทยเท่านั้นแหละที่เรียกเขา แต่มันก็แสดงให้เห็นว่าแฟนบอลไทยเนี่ยรักเขาแค่ไหน เขาคือนักเตะที่แฟนบอลชื่นชอบเป็นอันดับต้นๆของทีมชุดนี้ และยังคงเป็นกำลังสำคัญของทีมอยู่เสมอ แต่อย่างไรก็ตามครับเขาอายุขึ้นเลข 3 แล้วแหละ แม้ว่าผู้รักษาประตูจะเป็นตำแหน่งที่ยืนระยะได้นานเขาว่าตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วมาจนถึงฤดูกาลนี้ เขามีอาการบาดเจ็บรบกวนหลายครั้งครับและหายหน้าหายตาไม่ได้ช่วยทีมหลายนัดเหลือเกินซีซั่นก่อนเล่น 32 นัดในทุกรายการ เปิดฤดูกาลใหม่มาเขาเพิ่งจะได้ลง 8 เกมเท่านั้น ขณะเดียวกันฤดูกาลหน้าก็อาจจะมีการแข่งขันเพิ่มขึ้น พอลิเวอร์พูลเซ็นสัญญาคว้าตัวจอร์จี้มามาดัสวิลลี่มาจากบาเลนเซียมาล่วงหน้าเลยครับแต่นั่นก็เป็นเรื่องของอนาคตเพราะอาริซงก็ยังทำผลงานได้ดี หากไม่บาดเจ็บและเขาก็ใกล้จะหายกลับมาช่วยทีมได้แล้วในเร็วๆนี้ลิเวอร์พูลกำลังมีฟอร์มที่ดีมากๆ เป็นจ่าฝูงทั้งในลีกและแชมเปี้ยนลีกก็เหมือนได้ key man คนสำคัญกลับมา ช่วยให้พวกเขายิ่งมีเกมรับที่แน่นขึ้นไปอีก และมันก็อาจจะสำคัญถึงขั้นทำให้พวกเขาเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้เลยก็ได้ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ